ขอแนะนำถ้าอยากดูบอลหรือหาที่เชียร์บอลไปกดหน้าช่องได้เลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เฮียหลอดวิเคราะห์บอลเต็ง คัดมาให้สามตัวเน้นๆกันไปเลย เลือกตัวรักคัดตัวชอบตัวไหนตรงกันไปลุยเลยนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยนะครับ วิเคราะห์บอลสเปอร์สเจอแอสตันวิลล่า ทั้งสองทีมอยู่ในฟอร์มที่ดีแบบไร้พ่ายจากหกนัดหลังสุด สเปอร์สชนะสามเสมอสามยิงได้สิบเอ็ดเสียหก แอสตันวิลล่าชนะสี่เสมอสองยิงได้สิบเสียสี่ เกมนี้มีโอกาสออกได้ทั้งสามหน้า แต่คาดว่าจะสูสีวิลล่าอาจเน้นรับแล้วโต้ส่วนสเปอร์สเน้นครองบอลและบุกต่อเนื่องแนะนำให้อยู่สเปอร์สมีลุ้นคว้าชัยในบ้าน วิเคราะห์บอลลิเวอร์พูลเจอแมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลฟอร์มในบ้านร้อนแรงสุดๆชนะรวดห้านัดยิงได้สิบสองเสียหกเกมรุกเฉียบเกมรับยังพอมีรอยรั่วแต่โดยรวมแข็งแกร่งมาก แมนยูฟอร์มนอกบ้านยังไม่นิ่งชนะเพียงหนึ่งจากห้านัดเสียถึงสิบประตูเกมรับยังมีปัญหาแม้เกมรุกพอมีทีเด็ด ด้วยฟอร์มและความมั่นใจลิเวอร์พูลได้เปรียบชัดเจนแนะนำหงแดงชนะขาด วิเคราะห์บอลเคตาเฟ่เจอเรอัลมาดริด เคตาเฟ่ฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีชนะแค่หนึ่งจากหกนัดเสียถึงสิบประตูเกมรับยังมีปัญหาขณะที่เกมรุกยิงได้น้อย เรอัลมาดริดฟอร์มแรงต่อเนื่องชนะห้าจากหกนัดยิงกระจุยถึงสิบแปดประตูแม้จะเสียไปบ้างแต่เกมรุกจัดจ้านมาก จากฟอร์มล่าสุดเรอัลมาดริดเหนือกว่าชัดเจนทั้งเรื่องความมั่นใจและคุณภาพนักเตะมีโอกาสบุกคว้าชัยสูงในเกมนี้